วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ จริงๆก็ไอ้นี่อยู่นะ เอาผ้าขนหนูมาซับๆผมแล้วก็เดี๋ยวรอให้ผมแห้งนิดหนึ่งก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ ก็จะได้แบบสุขภาพดี สุขภาพดีนะคะ ผมต้องการการดูแลเนาะดูแลเอาใจใส่ วันนี้ทำอะไรบ้าง ออกกำลังกายอาบน้ำแต่งตัวทำธุระนะคะทำธุระ กินข้าวก็ให้ครบ บางวันก็ไม่ครบห้าโมง <laughs> จะบอกว่าช่วงนี้กินแต่ผักนะ กินแต่ผักนะคะ งด งดเป็นพวกแป้ง แต่ก็บางมื้อก็งดไม่ได้นะคะ บางทีก็แบบว่าหลุดนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เน้นการออกกำลังกายเอานะคะ เน้นการออกกำลังกายเอา เพราะว่าร่างกายเนาะ พออายุเยอะก็การเผาผลาญก็จะน้อยเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วรอผมแห้งนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ก็เช็ดผมเสร็จแล้วล่ะ เช็ดผมเสร็จแล้วก็รอเตรียมตัวออกไปข้างนอกนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กิจวัตรประจำวัน <laughs> ตื่นเช้ามาออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายอาบน้ำไปทำงานนะคะ ไปทำงาน ทำงานตอนเย็นก็กลับเข้าห้องนะคะ กลับเข้าห้องก็ ไม่มีอะไรก็พักผ่อนนะคะ ตอนเย็น <laughs> พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ล้างจงล้างจานกวาดบ้านนะทุกคนกวาดบ้าน ห้องก็เล็กนิดเดียวเองนะ แต่ว่าผมร่วงเต็มพื้นเลยนะ ผมร่วง กวาดทุกวันค่ะ กวาดทุกวัน ผมนี่แบบร่วงเต็มนะคะ ดู หรือว่ามันเป็นปกติทุกคน มันเป็นปกติใช่ไหมสำหรับการผมร่วงของเราเนี่ย ของผู้หญิงเรานะ แบบเรากระเบื้องนะ กระเบื้องเป็นสีขาวเลยนะ กระเบื้องเป็นสีขาวแล้วเปิดห้องมาแบบ ถ้าเป็นคนอื่นเห็นนะแบบ อุ๊ย กวาดบ้านบ้างหรือเปล่า แต่ว่ากวาดทุกวันนะคะ เพราะว่าเศษผมเขาแบบร่วงนะคะ ก็กวาดบ้านทุกวันตอนเย็นมาก็ วางกระเป๋านะคะ กวาดบ้านนะคะ กวาดบ้านแล้วก็ล้างจาน ล้างจานแล้วก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ ก็การใช้ชีวิตประจำวันของออเรนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บางทีก็ลงคลิปทำคลิปอะไรนะคะ ตอนเช้าก็จะแบบออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้แบบว่าออกกำลังกายแบบหนักนะคะ ช่วงนี้ก็ทำงานเหนื่อยด้วยนะ เมื่อวานก็เวรตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ เวรเช้าบ่ายเนาะ ก็วันนี้ก็สดชื่นร่างกายพร้อมที่จะแบบ สู้นะคะ สู้ๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบ <laughs> ไม่มีสาระอะไรเลย บ๊ายบาย